คุณผู้ชมนี่เลยน้องคลีสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างโอ
โอ้ โหแม่หนู้เต้นจนผมเผ้าก็คือกระเซาะกระเซิง <laughs> มงเบี้ยวแล้วค่ะล่าสุด มันมากค่ะแม่เขาคือเต้นหน้าฮานกันเลยทีเดียววันนี้นอกจากนางงามนะคะ
อืม
ได้เต้นแล้ว พี่ๆแฟนคลับทุกคนค่ะ
สุดยอดมาก
ม่วนจอยกันมากเลยก็คือ
เอ อ
ใครที่มาก็คือบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆค่ะแม่
อ่ารอบ prelim พรุ่งนี้แล้วมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
แน่นอนว่าตอนนี้เราพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อืม
ความเตรียมคือตอนนี้มันไม่ใช่การเตรียมตัวแล้วเนาะเพราะว่ามันต้องเป็นความพร้อมแล้ว เราต้องพร้อมขึ้นแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นคิมพร้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะให้แบบล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ได้เลย ได้เลยอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้กับครีมมุกดาหารคนนี้ด้วยค่ะ เพราะว่ามาริสานะคะมาเพื่อ บี ทู บี เท่านั้นค่ะ
ได้เลยไอ้ฝากไอจีได้เลยฮะ
ค่ะก็ ไอ จี นะคะ M M A R I C H S A A ค่ะ ส่วน Facebook นะคะ มาริสาผิวงามค่ะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากน้องเพลมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย คุณผู้ชมนี่เลยบิวตี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้เป็นไงบ้าง
ม่วนมากๆเลยค่ะแม่รู้สึกดีใจค่ะอย่างที่บอกว่าระเบียบวาทศิลป์ของเรามาจากขอนแก่นเลยเพราะฉะนั้นแล้วบิวตี้ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่วันนี้ทุกคนเนี่ยมีความสุข
อืม ค่ะ
happy กับโชว์นะคะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าเรามาทั้งทีนึงเนี่ยเรามาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยทุกคนคงมีความสุขมีรอยยิ้มกลับบ้านแน่นอนค่ะ
อืม ได้เลยเอาวันพรุ่งนี้ prelim แล้วจะเตรียมตัวอย่างไรบ้างพร้อมไหม
วันพรุ่งนี้พร้อมมากเลยค่ะกับรอบ preliminary นะคะจะบอกว่าวันนี้เราก็ไม่แผ่วพรุ่งนี้ไม่แผ่วเช่นเดียวกันฝากติดตามด้วยนะคะว่าเราจะมี
เออ อืม
signature อะไรมาโชว์กันบ้าง
อ่าขอกำลังใจคุณผู้ชมแล้วก็ฝากไอจีได้เลย
ขอกำลังใจกราบเลยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะบิวตี้อยากขึ้นเป็นเต็ง queen ภาคอีสานจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเม็ดไหนบิวตี้จะใส่หมดจัดหนักจัดเต็ม อย่างที่บอกไปค่ะว่าบิวตี้มาเยือนไม่สะเทือนได้อย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย queen ภาคอีสานใน top five เราต้องมีบิวตี้มิสแกรนด์ขอนแก่นแน่นอนค่ะไงก็
ไอจีได้เลย
ฝากติดตามนะคะอินสตาแกรมของบิวตี้นะคะว่ารัญชบิวค่ะ W A R U N C H A B E A U ค่ะ
ขอบคุณบิวตี้มากสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนี่เลยจังหวัดเลยสวัสดีค่ะ
มิสแกรนด์เลยสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้วันนี้วันนี้เป็นไงบ้างเออ
จะบอกว่า วันนี้ม่วนมากแม่มันมากก็คือเต้นแบบหัวหลุกหัวหล่อนไปเลย
โอ้
จะบอกว่าแบบเราอยู่อย่างเงี้ยส้นสูงคือต้องถอดคือมันมากแม่
เออ
จะบอกว่ารอบแรกก็คือเป็นชุดเดทอ่ะเป็นชุดหมอลำก็คือสุดฤทธิ์สุดเดชกางเกงแตกเป้าไปหนึ่งต้องวิ่งกลับเข้าไปเปลี่ยนชุดราตรีแล้วออกมาใหม่แม่
เออ อืม อ่า
ดีนะแล้ววันนี้รองเท้าไม่ขีดรองเท้าไม่ขาดนะคะ
เออเออ
ยังยังสู้ชีวิตอยู่ เมื่อกี้แอบจะบอกว่าถอดมงเต้นเลยค่ะอยู่อย่างนี้เลย มันมากแม่วันนี้คือสนุกจริงๆ
ได้ได้ได้
ใช่แล้วพรุ่งนี้ก็รอบ prelim ก็อย่าลืมติดตามลูกอินด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกอินด้วย
ได้เลยขอกำลังใจแม่ๆแล้วก็ฝากไอจีได้เลยค่ะ
ค่ะ จะบอกว่าพรุ่งนี้รอบ prelim แล้วก็ยังไงฝากแม่แม่ๆแฟนนางงามเป็นกำลังใจให้ลูกอินมิสแกรนด์เลยด้วยนะคะ ไอ จี ลูกอิน L O O K I N หนึ่งสี่ ลูก in หนึ่งสี่ ค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย นี่เลยคนสวยของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้ปลดปล่อยเต็มที่ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
สนุกเวอร์ <laughs> บอกเลยว่าสนุกอะไรขนาดนั้นนะไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้เลย มันแบบเกินคาดไปมากๆค่ะ
เออ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ย prelim แล้วนะฮะเราเต็มที่ไหม
เต็มที่มากค่ะพรุ่งนี้ preliminary นะคะพรุ่งนี้เราดูความฟาดความสับเลยค่ะ
เอ อขอกำลังใจแม่แม่ฝากไอจีอีกครั้งเลย
แม่แม่ๆค่ะ ฝากเชียร์โมจิชาเชิงเซาด้วยนะคะ โมเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณโมจิมากค่ะ บ๊ายบาย